สวัสดีค่ะ นุ่น ดารัณ ฐิตกวินนะคะ วันนี้ก็มาแนะนำร้านซึ่งเป็นธุรกิจของตัวเองนะคะ ชื่อร้านก็ชื่อ Maiyamook by Daran นะคะทำไมถึงชื่อไมยมุก ไม่ใช่ไมยมกนะคะ แต่ว่าเป็นคำที่เอามาคล้องจองกันให้คล้ายๆ เท่านั้นเอง ซึ่งเราชอบความหมายไมยมก เพราะว่ามันเหมือนกับว่ามันมีดีที่ไม่หยุดหย่อนก็คือมีดีซ้ำอีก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 อะไรอย่างเงี้ยนะคะ และถามว่าจริงๆแล้วที่มาก็คือชื่อลูกนะคะ น้องไม้กับน้องมุกนะคะ น้องไม้คนโตเป็นผู้ชายแล้วก็น้องมุกคนเล็กเป็นผู้หญิง ก็ทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ในเมื่อเป็นธุรกิจที่เรารัก แล้วก็เราก็เลยอยากได้ชื่อที่เป็นที่รักของเราด้วยนะคะ ทำมาประมาณสักเออ หกปีแล้วนะ เออแอบแอบทำ <laughs> ไม่ได้แอบหรอกค่ะ แต่เพียงแต่ว่าเราอาจจะยังไม่ได้มั่นใจในฝีมือเรียนรู้ไปอะไรไป แล้วก็สะสมประสบการณ์ไปจนวันเนี้ย มั่นใจเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ยังมีประสบการณ์อีกหลาย ๆ อย่างที่ต้องเรียนรู้ไปเรื่อย ๆ อยากให้มาอุดหนุนกันนะคะ ลองลองดีกว่าเพราะว่าจริง ๆ แล้วอ่ะก่อนที่ทำร้านเนี่ยนะคะ เริ่มจากการชอบชอบแบบไม่มีความรู้อะไรเลย แล้วก็ชอบมาตั้งแต่ตอนสมัยเรียนนะคะ จนท้ายที่สุดพอจะทำร้านก็รู้สึกว่าไม่ได้มันต้องมีมาตรฐานของการที่จะดำเนินธุรกิจ แล้วก็ให้คนไว้เนื้อเชื่อใจก็เลยไปเรียนนะคะ ไปเรียนจบในเรื่องของการทำดอกไม้ ซึ่งไม่ได้แปลว่าเราจ้างช่างแล้วเราจบอะไรเงี้ยแต่ตัวเองก็ต้องทำเป็นด้วยนะคะ แล้วเวลาที่มีงานเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะเห็นดิฉันก็หัวฟูอยู่ในร้าน <laughs> ซึ่งก็ดูบางคนเดินเข้ามาก็จ้องแล้วจ้องอีกว่าใช่ไม่ใช่ก็เป็นแรงงานคนหนึ่งนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าอยากได้มาทดลองงานที่ที่รักนะคะ เพราะทำด้วยใจจริงๆ ที่ร้านจะไม่ได้มีคอนเซปต์ว่าแบบลงไปในเน็ตแล้วก็บอกว่าแบบนี้ราคาเท่านี้แบบนี้ราคาเท่านี้แบบนั้นราคาเท่านี้แล้วไม่ทำอย่างอื่นเลย ไม่ใช่แต่ว่าจุดขายของที่ร้านก็คือ อยากทำให้ในสิ่งที่เรารักเพื่อความต้องการของลูกค้า อะไรก็ได้บอกเรามา มีแม้กระทั่งว่ามีกล่องไหมคะ กล่องหนึ่งแล้วก็ทำดอกไม้แค่มุมเดียว ตรงนี้จะไปติดรูปนั่นนี่ดิฉันก็ไปควานหากล่องให้นะคะทำจนถูกใจแก้แล้วแก้อีกถ่ายรูปส่งให้ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราคิดว่าตรงเนี้ยคือเสน่ห์ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยไม่มีใครเขาอยากทำหรอกไอ้อะไรเหนื่อยๆมีแต่คนบอกว่าเฮ้ยสมัยนี้ไม่ต้องเหนื่อยแล้ว อันนี้นี่จับนี่จับนี่ชนนี่บอกว่ายังไงก็แล้วแต่เรายังรู้สึกว่า ถ้ามันทำด้วยความรักอะเหนื่อยเหนื่อยยังไงมันก็มีความสุข นะคะ หน้าร้านมีค่ะอยู่ที่ปากซอยสถานทูตลาวนะคะ ซึ่งไม่ยากเลยอยู่หลังพอเลี้ยวปุ๊บติดกับ Family Mart มีที่จอดรถกว้างขวางนะคะ จอดสบายรับส่งของได้ไม่ลำบากนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าไม่สะดวกมาที่ร้านนะคะ ก็สามารถที่โทรสั่งได้นะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้าสี่เก้า ห้าสี่สองเก้า นะคะ โทรได้ Delivery ตลอด เอ่อทั้งทั่วกรุงเทพและปริมณฑล พะงันก็เคยไปส่งมาแล้วนะคะ <laughs> นั่นหมายถึงว่าถ้าเป็นต่างจังหวัดนะคะ แล้วก็เป็นงานใหญ่ที่ต้องส่งดอกไม้ที่ต้องแพ็คไปเนี่ยในภายในหนึ่งวันเนี่ยนะคะเราก็ส่งได้ ซึ่งเราจะใช้วิธีส่งทางคาโก้นะคะ ลูกค้าก็มารับในปลายทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งสามารถที่จะส่งได้แบบเขาเรียกว่าจริงๆแล้วมันก็คือเป็นแบบง่ายๆสบายๆเราแตะต้องกันได้นะคะ ไม่ใช่เป็นธุรกิจแบบแบบมากมายนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ